ลูกสะใภ้ทำดีทุกอย่างแต่ไม่ผัวกลับไม่เห็นหัว อุ้มเข้าครัวทำกับข้าวอย่างตั้งใจ พอเห็นแม่ผัวเดินเข้ามาก็รีบทักแม่คะ วันนี้อุ้มทำต้มยำกุ้งใส่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆที่แม่ชอบด้วยนะคะ แม่ลองชิมดูไหมทำเองจริงเหรอ ไม่ใช่ว่าไปซื้อตลาดแล้วมาอุ่นให้ฉันนะ อุ้มทำเองแล้วก็ตั้งใจทำมากเลยค่ะ เพราะว่าอุ้มอยากให้แม่กินของอร่อยแล้วก็ถูกใจ ของอร่อยสำหรับฉันแล้วมันคือฝีมือลูกสาวของฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ฝีมือลูกสะใภ้แบบเธอ พออุ้มได้ยินแบบนั้นก็ยังไม่หยุดพยายาม แต่แม่ลองชิมก่อนไหมคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็บอกอุ้มได้ค่ะ ไม่ต้องมาบังคับฉันเลย เธอมันก็แค่ลูกสะใภ้ฉันจะกินหรือไม่กินมันก็เรื่องของฉัน และสิ่งที่ฉันอยากกินมากที่สุดคือฝีมือลูกฉัน เธอฟังภาษาคนไม่เข้าใจหรือไง แม่คะอุ้มตั้งใจทำมากเลยนะคะ แม่พูดแบบนี้อุ้มก็เสียใจเหมือนกันนะ จะเสียใจหรือไม่เสียใจมันก็เรื่องของเธอ แต่ฉันแค่พูดตรงๆ และฉันจะบอกให้นะ ฉันไม่ได้อยากได้ลูกสะใภ้แบบเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แม่แต่ว่าอุ้มเนี่ยแต่งงานกับพัดแล้วนะคะทำไมแม่ต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่อุ้มอะตั้งใจทำให้แม่ทุกอย่าง ก็เพราะว่าเธอมันก็แค่ลูกสะใภ้ยังไงมันก็คือคนนอก จะสู้ลูกในไส้ของฉันได้ยังไง พออุ้มได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาเออตอบกลับ อุ้มคิดว่าที่ผ่านมาที่แม่เกลียดอุ้ม เพราะว่าอุ้มยังไม่แต่งงานกับพัดแต่ไม่คิดเลยนะคะ ว่าแม่จะเกลียดอุ้มจริง ๆ ขนาดนี้ แล้วคนเป็นแม่ก็นั่งมาคุยกับพิมพ์ลูกสาวตัวเอง พิมพ์แกฟังนะ วันนี้อุ้มทำต้มยำเละเทะมาก กินแทบจะไม่ได้เลยลูก แม่แต่ว่าพี่อุ้มเขาตั้งใจทำให้แม่เลยนะ โอ๊ยตั้งใจทำไปก็เท่านั้นแหละ คนไม่รู้ใจทำอะไรก็ไม่ถูกใจแม่หรอก แม่ฟังพิมพ์นะ แม่ลองเปิดใจให้โอกาสอุ้มเขาบ้างสิคะ ให้โอกาสอะไรล่ะพิมพ์ อุ้มเขาว่าไม่ใช่ลูกแม่ จะต้องให้โอกาสอะไรอีก ยังไงซะก็ยังเป็นคนนอกอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ แล้วพี่พัดล่ะคะ ถ้าพี่พัดรู้ว่าแม่พูดแบบนี้กับเมียเขา เขาจะรู้สึกยังไง โอ๊ย ก็ไม่รู้ไปสิ แม่ไม่เคยง้อใครอยู่แล้วแต่พัดพี่แกเนี่ยยังไงก็ต้องเชื่อฟังแม่ แม่อย่าเพิ่งมั่นใจไปหน่อยเลยค่ะ พี่พัดเขาก็รักพี่อุ้ม ถ้าเขาไม่รักกันเขาจะแต่งงานกันทำไมล่ะคะ และแม่ก็ควรทำตัวเป็นกลางนะคะ ไม่ใช่เข้าข้างแต่หนูอย่างเดียว โอ้ยยายพิมพ์แม่พูดนี่แกไม่เข้าใจเลยหรือไงอะฮะ และแกไม่ต้องห่วงหรอก พัดมันน่ะไม่มีทางทิ้งแม่หรอกนะงั้นก็ตามใจแม่เลยค่ะ พิมพ์พูดเท่าไหร่แม่ก็ไม่เคยฟังพิมพ์อยู่แล้ว แต่ระวังนะคะ อาจจะเสียทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ไปพร้อมๆกันอะโอ้ยแกอย่ามาขู่แม่หน่อยเลย ไม่มีทางมีวันนั้นเด็ดขาดหรอก แกไม่ต้องห่วง แล้ววันนั้นอุ้มก็เล่าทุกอย่างให้พัดฟัง พัดอุ้มทำดีทุกอย่างกับแม่คุณ แต่แม่ของคุณไม่เคยเห็นค่า